'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. You're making me feel that maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. 'Cause I don't care as long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. And you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, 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 I'm the one, ooh, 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 I'm the only one, ooh, ooh, I'm the one, ooh, ooh, I'm the only one.
Yeah, Quavo. I'm the one that hit that same spot. She the one that bring them raindrops. We go back, remember Chris Cross and hopscotch. You the one that hold me down when the block's hot. I make your dreams come true when you wake up. And your
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมี
สวัสดีสวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับผม
4 กันยา 67 นะครับ
ต้นเดือน
เสียงไม่ค่อยดีนะวันนี้เดี๋ยวให้คุณหมีเสียงดังๆหน่อย
ครับ ผมก็เสียงไม่ค่อยดีครับ
นะครับผม เฮียไม่ดีทุกวันนะครับคุณหมีเนี่ย NLR
130
เป็นไงคุณหมีไหนสาธยายหน่อย
ปี63
เฮ้ยมีโพยนี่หว่ามึงดูโพยนี่หว่าไม่ได้เรื่องแล้วไอ้เหี้ยไม่จำแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีการบ้านกันแล้วนะครับแม่งดูโพยเลย
เป็นกับ ดู เครดิตดีๆ ไม่ใช่เครดิตครับจัดได้650,000สบายสบาย
แน่นอนนะครับปี63กระจกไฟฟ้า
ใช่
ป้ายแดงมือเดียว
แอร์แบ็ก
นะครับหัวเราทำสีมาป่ะคุณหมี
ไม่เคยทำสีครับ
รถกระบะเป็นไงนะมา
กระบะ เราเก็บงานแล้วกระบะยาว 3 เมตร
ทางนี้เลย
30กว้างเมตร 70ถึงเมตร 75ครับ
นี่มา
เป็นคอกเหล็กครับเหล็กแป๊บ
เดินขวาได้เลย ยาวเท่าไหร่คุณหมี
3 เมตร 30สูงเมตร 90กว้างเมตร 75 คร่าวๆครับ
โหคล่องดีเลยนะมีที่เก็บผ้าใบเรียบร้อยนะครับ
ครับ ได้ยาวแหนบ
ป้ายแดงมือเดียวเนี่ย
ใช่ครับ
กระทะผ่านะคันนี้ผมซื้อจากลูกค้าเลย
ยางดีเสริมแหนบเปลี่ยนโช้ค
คันนี้ผมซื้อจากลูกค้าเลยเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์จำได้นะครับ กระบะดีนะสวยงาม
ฮะ
เป็นที่นิยมอย่างยิ่งใช่ไหมคุณหมี
นั่นตอนนี้ใครๆก็ถามว่ากระบะเหล็กมีไหม
เป็นที่นิยม เป็นที่นิยมนะกระบะได้ยาวด้วยนะใบนี้นะครับพี่ๆกระบะได้ยาวด้วยนะ
3 เมตร 30
ผมยังมาหาพี่ๆตลอดนะพี่ๆเข้ามาดูกดติดตามไว้นะ
ครับ
ไม่ได้หายไปไหนนะเดี๋ยวจะบอกต้นไปไลฟ์สดแต่ก็ไลฟ์สดเยอะหน่อยนะครับอังคารพุธ
ครับ
เอ้ย
อังคารศุกร์
อังคารศุกร์นะครับอังคารกับศุกร์
ครับ
2 ทุ่มนะพี่ๆใครว่างๆก็มาดูได้
ครับ
อัปเดตตลอดนะครับรถอะไรเข้าใหม่พี่ๆเห็นก่อนเพื่อนเลยนะครับแต่ถ้าพี่ๆบอกว่าชอบแบบชัดเจนทุกซอกทุกมุม
ใช่ ดูทีละคันละคัน
ต้อง YouTube เลยนะครับกดติดตามไว้ใครที่เพิ่งเข้ามาดู
ครับ
อ้าวมาต่อเดี๋ยวผมเปิดราคาก่อนเราจะเปิดราคาสัก3รอบ
ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่ๆเขาเผื่อเขากอไงเขากอแล้วเขาหาราคาไม่เจอเดี๋ยวก็หงุดหงิดนะครับราคาอะไรคุณหมี
690,000 บาท
690,000 บาทรถปี63นะวิ่งเท่าไหร่
จัด 160,000 โล
โอ้ย ไมล์ก็ดี
ครับ
ราคาก็ดีจัดไฟแนนซ์เนี่ยเครดิตดีๆเนี่ยเอาไป700,000
มีส่วนครับ
เครดิตทั่วไปเอาไป
65 ใช่ครับ
65ผ่อนเดือนหมื่นนิดหน่อย
ใช่ครับ
นะครับผมเอารถไปใช้งานกันนะครับจ่ายเงินไม่เยอะนะครับ
60 งวด ครับมาดูรอบคัน
มานี่มีรางรถไฟเรียบร้อย
รถไฟเรียบร้อยเพราะกระบะเหล็กมันต้องใช้อย่างนี้อยู่แล้ว
มีรางรถไฟเรียบร้อยคอกเคอร์คอกสูงเท่าไหร่ครับคุณหมีจากพื้น
เมตร 90ครับ จากพื้นกระบะเมตร 90 กำลัง
จากพื้น 1.90 เมตร ท้าผ่ายางมิชลินแล้วด้วยนะครับดูภายในหน่อยคุณหมีอันนี้เดี๋ยวให้ตากล้องเข้าไปดูภายในหน่อยตากล้องเชิญ
มาตรฐาน
ภายในเป็นไงกระจกไฟฟ้า
ตกไฟฟ้าแอร์แบ็ก
เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับผม <coughs> ไม่ต้องกลัว รถที่ผมเนี่ยสภาพเนี่ยไม่ต้องกลัว นะครับ ป้ายแดงมือเดียวเดี๋ยวให้คุณหมียกหัวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้คุณหมียกหัวให้ดูนะครับสักครู่นะครับ ให้คุณหมียกหัวให้ดูนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะกระทรวงเกษตรหรือท่านใดไป นี่ก็เหมาะเหมือนกันนะคุณหมีรับจ้าง ขนย้ายของอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันมี
ครับ
ตัวเก็บผ้าใบเรียบร้อยนะสามารถใช้งานได้เลยนะ
ใส่ผ้าใบ หรืองาน3 เมตร3 เมตรกว่าพวกเรามัน3 เมตร 30อยู่แล้วแต่3 เมตร 5 เซน3 เมตร 10 เซนมันก็วางเลยไม่ต้องเปิดท้าย
จบเลย
จบเลย
ถ้าใครบอกอยากได้3 เมตรเลยไปหน่อยก็เปิดฝาท้ายได้อีกหลายเส้นเลย60
ใช่
เซนนะครับผม
<chuckles> งานท่องานอะไรก็
เครื่องตัวใหม่แล้วนี่นะโอ้โหดูนะใคร จริงๆถ้าใครแบบมีรถรุ่นนี้อยู่หรือว่าเคยดูรถรุ่นนี้อยู่เนี่ยเปิดหัวมาเนี่ยซื้อได้เลยนะครับราคานี้กับสภาพนี้นะรถใหม่ถูกกว่ารถใหม่ 500,000 ต้องมี
โอ้โห
นะครับ
ใช่ครับ
<coughs> ถูกกว่ารถใหม่ 500,000 ต้องมี
ก่อนออกเราเก็บงานให้เรียบร้อยครับเปลี่ยนถ่ายของเหลว
นะครับ จัดการให้หมด
ครับที่ศูนย์เลย
นะครับเข้าศูนย์ให้ ส่งให้
ฟรี
โอนให้สำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสด
ฟรี ซื้อสดใช่ครับ
นะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ
ไกลๆส่งได้หมด
ประกันเครื่องเกียร์1 เดือนเหมือนเดิมแต่ว่าประกันศูนย์
ครับ
ยังมีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าหมดหรือยังต้องดูนะครับผมจริงๆรถคันนี้ได้ประกันเต็มปีของวิยะด้วยนะครับลูกค้าทำมาเดือนกว่าๆนะครับท่านสามารถใช้ต่อได้เลยภาษีในนี้ก็เต็มปีเนี่ยมิยออย่างเงี้ยผมพี่ซื้อผมก็ต่อให้ไม่ได้เพราะมันน้อยกว่า90
ครับ 68
วันเขาไม่สามารถต่อเลยได้นะครับผมแต่ว่าก็เต็มปีอ่ะ
ครับ เต็มปีปีหน้า
ง่ายๆเต็มปีแล้วรถปีใหม่เนี่ยยังไม่ต้องเข้าไปตรวจตลอเขาให้7 ปีใช่ไหมถึงตรวจนะครับก็ยังได้อีกหลายปีนะครับก็คือตรวจสภาพได้ปกติหรือว่าท่านใดที่ซื้อไปแล้ว
ใช่ครับ
ถึงเวลาตรวจตลอถ้าเกิดตรวจยากโทรหาต้น
ครับ
ต้นจัดให้ นะครับ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อกับเรานะ
ซื้อกับเราคนเดียวนะซื้อที่อื่นก็ตามไหนตามนั้น
ไปเจอที่ปั๊มก็ไปตามที่ปั๊ม
นะครับ พี่ดูเขาเอานะครับแต่ถ้าเกิดซื้อกับเติมเนี่ยท่านได้ความสบายใจ
ครับ
นะครับตรงนี้เราดูแลให้หมดลูกค้าทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าเราดูแลให้ทุกคนจริงๆนะครับผม
ครับ 90,000
690,000 บาทกระบะยาว3 เมตร 30กว้างเมตร 70วัดในนะ
วัดไหน
สูงเมตร 90จัดได้ 650,000ผ่อน 14,000 60 งวดดอกเบี้ย6 บาท
65 ปีใช่ฮะ
นะครับผม มาเลย
ไฟแนนซ์บริการใกล้ไกลไปหมด
ซื้อสดราคาโทรมาต่อรองนะครับ มีราคาให้เสมอ พี่ๆโทรมาน้องมีน้ำใจตลอดนะครับ
ครับ
ราคามีให้เสมอ แต่ว่าซื้อที่ต้นเนี่ยไม่ถูกที่สุดหรอกนะครับ เพราะแต่ถ้าสวยที่สุดผมสู้นะคุณหมี
ใช่ครับ
แต่ ถูกที่สุดไม่เอาไม่สู้นะครับ แต่ไม่แพงหรอกช่วงนี้พี่ๆซื้อใช้งานเนี่ยได้เปรียบ เชื่อผมผมบอกหลายคลิปแล้วพี่ๆซื้อรถใช้งานช่วงนี้ได้เปรียบ เพราะว่าราคารถดีนะคุณหมีราคารถค่อนข้างดี
ใช่ฮะ
ถ้าพี่ซื้อเมื่อ 3 เดือนที่แล้วตัวนี้ยังไงต้องคุยกัน 770,000 780,000 นะ
70ออกครับ <chuckles>
76 78 77 นะ วันนี้พี่ซื้อถูกกว่าหลายหมื่นนะ
ครับ
ผมยังต้องเกรงใจลูกค้าที่ซื้อไปก่อน <laughs> แต่มันอย่างว่าครับตามสภาวะตลาดนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยอะไรด้วยก็อาจจะรถก็อาจจะราคา
ครับ
drop ลงมาหน่อย
แล้วดรอปลง
ก็เป็นโอกาสดีของพี่ๆที่
กำลังหาอยู่
ต้องการหาอยู่ก็ได้ของถูกในอย่างเงี้ยสเปคแบบเนี้ยแล้วได้ราคาแบบเนี้ยพี่ๆซื้อไปเถอะ
ใช่ฮะ ครับ
ใช้งานคุ้มค่าถูกกว่ารถใหม่เกือบครึ่งอะ
เกือบครึ่งเกือบครึ่ง
นะครับ เกือบครึ่งอะนะแล้วรถวิ่งแสนกว่าโลพี่ๆใช้ได้อีกอุ้ย อีกยาวอะ
เป็นล้านนะครับ
อีกยาวอีกหลายแสนโลนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ท่านใดเคยมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยเนี่ย ฝากกดติดตาม
ฝากเลย ครับผม
ผมไลฟ์สด ทุกช่องทางนะครับ ทั้ง ใน YouTube เนี่ยผมก็ไลฟ์นะครับ ใน TikTok ผมก็ไลฟ์นะครับผม2 ทุ่มวันอังคาร
ครับวันศุกร์
กับวันศุกร์นะครับ ฝากพี่ๆมาให้กำลังใจมาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆในช่องทุกคนผมเห็นเข้ามาคอมเมนต์กันตลอดนะครับในเวลาผมไลฟ์สดก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคันนี้ก็เบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้เรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวให้ตากล้อง insert รูปเลิกภาพเพิ่มอะไรให้มันเรียบร้อย
ราคา
เราคงราคาแล้วพี่ก็ลองตัดสินใจดูว่า ตรงสเปคไหมนะครับ ถ้าตรงก็โทรได้เลย
โทรได้เลย
นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ